เดี๋ยวให้น้องสุกำลังเช็ดให้ดูนะ อ่า อันนี้คือเวลาเช็ด เราเช็ดฝั่งคนโดยสารก่อน ทำไมเช็ดฝั่งคนโดยสารก่อนรู้ไหม มีใครรู้เหตุผลไหมทำไมถึงเช็ดฝั่งคนโดยสารก่อน ทำไม ทำไมรู้
มันปิดยอดตรงนั้นผู้โดยผู้คนขับอาจจะได้
รู้ไหม อ่า เพราะตอนที่เรากำลังเช็ดยอดอยู่ตอนเนี้ย คนขับเขาสายตามองที่ไหน ที่ตู้จ่ายน้ำมันเราว่าน้ำมันเราขึ้นไปกี่ลิตรแล้วขึ้นเติมไปกี่บาทแล้ว นะ เอาไม่เป็นไรถูก <laughs> เดี๋ยวพี่เช็ดหลายคนลง อันนี้ทดลองทดลองทดลอง <laughs> ตัวอย่างนะตัวอย่าง
คนด้วยนะอันนี้
อ่า อันนี้คือตัวอย่างพี่สุก็ทำให้ดูนะ การเช็ดไม่ยาก อ่า เดี๋ยวเราเช็ดได้หลายรอบ นี่ อันนี้คือการเช็ดด้านคนขับ หลังจากนั้นที่เราเช็ดฝั่งผู้โดยสารเสร็จแล้วเราก็มาเช็ดฝั่งคนขับ ฝั่งผู้โดยสารทำไมเราต้องเช็ดก่อน เพราะว่าในจังหวะแรกที่คิดซะว่าเราเป็นคนมาเติมน้ำมันแล้วกัน เราจะดูอะไรเป็นอันดับแรก เราคงไม่ได้ดูหน้าตาเด็กที่เช็ดกระจกให้เราหรอก เราจะดูอะไรครับ ดูมิเตอร์น้ำมัน ว่าน้ำมันที่เติมน่ะมันขึ้นจริงหรือเปล่า แล้วก็เติมถูกชนิดหรือเปล่า และคนขับเขาก็จะต้องมองไปข้างหน้า เพื่ออาจจะดูอ่าสถานการณ์พวกร้านกาแฟกาแฟในปั๊มหรืออะไรมีหรือเปล่า อันนี้คือ step นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยทำความสะอาดอย่างนี้ เราค่อยมาเช็ดฝั่งคนขับทีหลัง เพราะอะไรรู้ไหมเช็ดฝั่งคนโดยสารก่อนแล้วไปคนขับ จังหวะนี้แหละเขาจะให้ทิปเรา อ่า เข้าใจยัง ถ้าให้ทิปโอเคน้องเยี่ยมมากเลย อ่ะ ทิปบาทเก้าบาทนั่นเองประมาณนี้
เราก็
แล้วเราก็
เดินมาฝั่งนู้นลงฝั่งนี้ลงก็
เออ
ขอบสวัสดีเขานะ
เขา สวัสดีเขาก่อนแล้วเขาอาจจะมีทิปให้
คือเราแค่โค้งคำนับเฉยๆเพราะมือเราไม่ว่าง
ทิปทิปอาจจะไม่แน่นอนบางคันอาจจะไม่ให้ก็ไม่ต้องสวยเสียใจ
ก็คือ
แต่ถ้าเกิดมีคันที่ให้อย่างน้อยๆเดี๋ยวนี้มันสิบบาทขึ้นเฮียว่า
เสร็จเสร็จปุ๊บ เราที่ปัดของฝั่งนู้นลงก่อนนะ
อ่า อ้าวเดี๋ยวลองลองบอยลองดู
แล้วก็ฝั่งนี้ลงแล้วก็โค้งเขานิดนึง
อ้าวโอเคนะ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคเนาะโอเคเอานิ่มๆเบาๆเออดีแล้วล่ะโอเค เยี่ยม อ้าวสมมติว่าอ้าวหัวหน้าโซล่าเป็นเป็นเป็นเจ้าของรถแล้วกันอ่าโซล่ายืนอยู่ตรงกระจกเฮียยืนอยู่ตรงกระจกกระจกเฮียสุสุไปยืนตรงกระจกเฮียนิดนึงอ่าแล้วก็เดี๋ยวให้บอยบอยก็
โค้งนิดนึง
อ่าสุสุยืนอยู่ตรงกระจกตรงนี้อ่าเหมือนเหมือนเป็นเจ้าเป็นเจ้าของรถยืนดูยืนดูอ่าบอยมาอยู่ตรงนี้บอยบอยบอยก็
อ่าแบบนี้แบบนี้
อ่าสวัสดีลูกค้านิดนึงอ่าสวัสดีสวัสดีลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าเรียบร้อย
อ่าจังหวะนี้แหละถ้าลูกค้าเขาจะให้ทิปเขาจะให้เราตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้
แต่
สิบบาทขึ้น
ส่วนมากเขาไม่ลงจากรถแล้วก็โค้งเฉยๆ
อ่าแล้วก็โค้งเฉย
มือเราไม่ว่างแล้วก็โค้งก่อน
ใช่ใช่หรือเราอาจจะถือป้ายสแกน คิว อาร์ อยู่ เราก็โค้งคำนับเขานิดหนึ่ง
โค้ง เพราะว่าเช็ดกระจกเสร็จมันโค้งทุกคนพนักงานไอ้ปัดโค้งต้องโค้ง
จบแล้ว อ่า อ้าว
อ่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเอาบอยบอยตั้งแต่ต้นจนจบหัวหน้าทำให้ดูแล้วเนาะอ้าวทีนี้เฮียจะให้บอยตั้งแต่ต้นจนจบก่อนทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือยกไปปัดน้ำฝนก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ ขออนุญาตเช็ดกระจกนะครับอ่าทีนี้จะสมมติให้จ๋าไปเป็นเจ้าของรถจ๋ายืนอยู่หลังกระจกกระจกหัวช้างเฮียอ่าสมมติว่าจ๋าเป็นเจ้าของรถแล้วกันอ้าว
บอยอย่าลืมสลัดนะ
อ้าวบอยบอยถามลูกค้าก่อน
ใช่ชุดกระจกเลยครับผม
เอาเลย อ้าว
ขออนุญาตเช็ดกระจกทำไงก่อน
ขออนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อน
ขออนุญาตเช็ดกระจกค่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตเช็ดกระจกนะ เออ โอเค โอเค
อ้าวขั้นตอนแรก
ขั้นตอนเอาขั้นตอนขั้นตอน
ฟัง
เอาอะไรฝั่งไหนก่อนก็ได้นี่ฝั่งไหนก่อนก็ได้แล้วแต่เออ
ฝั่งไหนก่อนก็ได้ เช็ดเออ
นี่ไม่ว่ากันอ้าวลองดูเอาโอเคครับ
แต่เวลาเราเอาลงน่ะเราต้องฝั่งนี้ก่อนนะ
เออเออเอาเอา
ฝั่งนี้เอาลงทีหลัง
โอเค
อ้าวค่ะ
เดี๋ยวถ่ายสนุกสนุกลง YouTube กันเลยพวกเรา เดี๋ยวไปดูภาพตัวเองได้ใน YouTube
อ่าแล้วก็สลับจุ่มเยอะๆหน่อยจุ่มเยอะๆหน่อย
เอออ่า
มือด้วย
โอเคเนาะ
เออให้มันเต็มแล้วก็สลับ
ฝั่งฝั่งที่เป็นฟองน้ำเราจุ่มให้มันชุ่มๆ
เยอะ
มันจะได้ถูง่ายแล้วก็ไม่ไม่ฝืด อ้าว สลัดนิดนึง โอเค
น้อยมัน
สลัดต้องระวังเด้อเดี๋ยวไปสลัดโดนลูกค้าเด้อลูกค้ายืนอยู่เลย
เออ เวลาสลับ
อ้าวลองเบิงลองเบิง
ต้องตามหน่อยงั้นใส่น้อยเกินไปมันก็
อ่า ถูวนๆลูกถูวนๆถูแบบข้างหน้าเฮ็ดให้เบิ่งมาหันเออจังซั่นก็ได้จังซั่นวนขึ้นหรือวนลงก็ได้แล้วแต่เอาที่เฮาถนัด
เอาเอาเอาให้ถึงกลางๆทางนี้มันจะไม่มันจะไม่มันจะสุดมือ
อ่า เอาให้สุดมือเลย
เอาให้มันกลางๆ
เอาเอาเอา
มันจะไปไม่ถึงตรงกลางเวลาเรา
เอาโอเคโอเคเอาอ้าวโอเคเนาะอ้าว
ไม่ใช่
เสร็จถึงเธอก่อนเสร็จเทิงลงรางเออเสร็จเทิงลงรางครูบานั่นละ
จากบนลงล่าง จากข้างล่างมาไม่ได้
อ่าอ้าวมันจะได้ไหลลงมาไงเสร็จลง
ไม่ต้องเช็ดไม้ก่อนเอาอีก
เออเอาเรา
รอบแรกปุ๊บเราก็ต้องเช็ดน้ำออกจากไม้เออเราต้องครั้งแรกก่อนอ่ะ
เออมันจะเสียเกียงอ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เคยบ่เป็นหยังเขา
อ่าเอาเช็ดไม้ก่อนเช็ดไม้ก่อน
เสร็จใหม่ก่อนเออจังมืออาชีพอ่าเสร็จอีก
ดูไหม เดี๋ยวมันจะแห้งนะ
เสร็จตรงๆเสร็จตรงๆ
ไม่เป็นไรเอา
โอ้ย
เช็ดไม้เช็ดไม้
เสร็จลีลาพญานาคแห้งยังวะ เสร็จตรงๆเออเออดีเวลาถูเดินบนเอาแต่ว่าเวลาขูดเออตรงๆเออ
ด้วยนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บริมเอา
ไม่เป็นไรนะครับวันนี้
เดี๋ยวเก็บริม
อ่า เดี๋ยวค่อยเก็บเอา
อ่ะ เช็ดไม้แล้วเก็บริม
เอาเอา เออ
เก็บริมแบบไหน
เออ ขอไปขูดทอนริมอ่าจะสั่นละเอา
อันนี้ลงมาก็ได้
เออ เออเอาเอา
ถ้ามันเยอะขนาดนั้นเราก็ฉีดอันนี้ลงมาก็ได้
เอาเนาะเอาเอา
อ่าฝั่งนี้ฝั่งนี้พอแล้วอย่าซ้ำ
เอา ฟัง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 คนฟังลูกค้าน้ำแน่เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูกันสนุกสนุกเดี๋ยวเวลาได้ไปดูใน
มันจะเป็นรอย
YouTube จะขำตัวเองเนอะ
เอาให้มันถึงตัวเมื่อกี้นะให้มัน
เอาให้มันถึงกลางดิล่ะเออ
กลางเออ
ถึงกลางเลย
ติดกลาง
มือเรายาวถนัดทางไหนทีนี้ฟังถนัดล่ะ เออ เอาเลย เอาที่ทางไหนก่อนอ่ะขูดดีๆขูดดีๆตรงๆซื่อๆ
เอาให้มันถึงริมเออริม
เออ เอา
เช็ดเช็ดไม้ก่อนเช็ดไม้ก่อนอย่าลืมเช็ดไม้เออ
<laughs> โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ เดี๋ยวกระเทือเดี๋ยวก็คล่อง เดี๋ยวก็คล่อง
เช็ดไม้
เออ ฟุกเฮ็ดไว้อยู่ดอก ฟุกกระจายเฮ็ดเป็นไว้อยู่ดอก บอยเพิ่นอาจสิบ่สิ้นปานใดเดี๋ยวบอยลองใจเย็นๆ
เช็ดเช็ดเออ
ผู้บ่าวเริงนกทา
แล้ว
ใจเย็นๆโอ้ยเฮียไปวัดสิริมาเมื่อกี้นี่มีนกมีนกขุนทองตัวบักใหญ่เลยเพิ่นทำน้ำตกไป เข้าท่าอยู่เว้ยเดี๋ยวเราจะต้องทำน้ำตกเหมือนกันสำหรับวะปีหน้า <laughs> ห้องน้ำเรา
ไอ้
อ้าว โอเค อ้าวได้ได้โอเคอ้าวนี่ step เด้อ
เปลี่ยนไปแต่ถ้าของจริงต้องเร็วกว่านี้นะเพราะว่า
อ้าวทีนี้ทีนี้ทำยังไงก่อน
กระจกมันร้อน
เออ
มันร้อนเราต้องทำความเร็วนะ
เอาฝั่งไหนลงก่อนเอาใจเย็นใจเย็นเออวางเบาๆวางเบาๆโอเค
กระจกเย็น ถ้าขับตากแดดมาต้องเช็ดเร็ว
อ่า
แล้วน้ำต้องชุ่มไม่งั้นมันลาย
ไม่งั้นมันจะเออมันจะร้อนมือเรานั่นแหละ
มันลายมันมันเก็บไม่ได้มันลาย
อ้าวทำไงครับทีนี้
โค้งคำนับปุ๊บเรียบร้อยแล้ว
ของคำนับก่อนเรียบร้อยแล้วครับประธานบอกบอกจ๋าเนี่ย
เออนั่นแหละเรียบร้อย
เออโอเค อ้าวจ๋าให้ติปแล้วเนี่ย
พอเราเปิดกระจกลงปุ๊บ
เอามือเปล่าเลยนะให้ติปแล้วเนี่ยยกกันใส่ให้แล้วเนี่ยเอา ถือว่าโอเคเนาะอันนี้บอยเพิ่งเช็ดครั้งแรกไม่เป็นไรอ้าวโอเคอยู่เรื่องอาจจะไม่ค่อยมีรถให้เช็ดเท่าไหร่ดินขี้ดินอาจจะไม่ค่อยเยอะอ้าวทีนี้เป็นฟุกบ้างต่อไปแล้วค่อยจ๋าสุดท้ายอ้าวฟุกบ้างอ้าว
อันนี้ได้เปรียบคือเช็ดได้หมดข้างบน
อ่า อ้าวจ๋าจ๋ายืนตรงกระจกรถนี่แหละให้มันคือๆนะเออ ไม่เขาสิเซ็ตกระจกไข่พันย่างนี้สำหรับเจ้าของรถมันเออเออนั่นแหละดีมากลูก เออ เอาละโอเค อันนี้พวกเราเทสสอบก่อนเดี๋ยวจะให้ พนักงานเก่าเฮียมา test เหมือนกันนะเนี่ยเอาให้ครบทุกคนจะได้เป็นทุกคนมีโอกาสทุกคนอ้าว เบิ้งเบิ้งลูกค้านั่นเด้ออย่าไปสลัดใส่เจ้าของรถเด้อน่ะอันตรายนั่นน่ะเออ
มันนั่นแหละ
<laughs> เอา
ชุ่มแล้วค่อยสลัดออก
เอาโอเคโอเคเอาคนที่สองของเราครับคนที่สองของเราน้องฟลุกนะอ่าโอเคอ่าลองดู
สลัดพร้อมกัน มัน เราจะได้เช็ดทีเดียวมันเสร็จมันไม่แห้ง
อ่าเช็ด จังหวะการเช็ดนี่บอยเบิ้งดีๆเบิ้งเขาเช็ดดิคนเขาเช็ดเป็นเขาจะเช็ดจังซี่
เออ
ออกแห้งแน่จังหน่อยแต่บ่เป็นแห้งหักจนกระจกเขาแตกเด้อ
กระจกแตกนะ
กระจกเขาแตกมาได้เลยเฮียผมไม่ตั้งใจเขาเลยลูกค้านั่น <laughs> อ้าวดีมากครับนี่นี่เขาที่เอาผ่าเช็ดก่อนเอาผ่าผ่าซับก่อน
ผ้า ผ้าผ้าผ้า
อาคูณแล้วผ่าซับก่อนลูกซับก่อนเออนั่นแหละ ใช่
แต่ถ้าเราไม่ซับเราต้องลากจากล่างขึ้นบน
อ่าไม่เป็นไร
มันก็จะไม่ต้องซับ
อ่าแล้วลากลงมาก็ได้แต่ว่า
เอายังไงก็ได้
ต้องเช็ดจากบนบนก่อนเด้ออย่าไปเช็ดทั้งรางไหนเช็ดทั้งรางก่อนมาได้ไหนมันเกิดบ่สะอาดพอดีแล้วอ่า
บนลงล่าง มัน
โอเค
มันอะไรเฮ็ดนะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมัน
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่มือใหม่เราไม่ค่อยได้เช็ดกันเราก็ฝึกให้มันชำนาญก่อนอันนี้เฮียเอารถตัวเองมาโซโล่เลยนะนี่เออ
น้องปอมเหรอน้องปอมไม่ใช่การใช้รถเอง
อ่าโอเค
รถเอง
ได้ไหมนั่นแหละโอเคเช็ดมันเกลี้ยงอ้าว ลากบนลงล่างทีนี้เราลากตรงๆก็ได้ลากตรงๆจากบนเออเอออ่าโอเคได้ได้อย่างนั้นแหละ
ลากลาก เออนั่นแหละเออลากลงเลย นั่นแหละเออ ลาก
แล้วก็ผ้ากระซับตรงขอบก็ได้
เออแล้วก็เอาผ้าซับเอา
เออ โอเค
เออนั่นแหละ สอนกันไง
ครับหลักการครับหลักการครับนะครับ
สอนสอน
ต้องสอนครับเพราะท่านเดี๋ยวอันนี้คือที่เอารถเก่าเฮียซะก่อน
อ่ามาทาง
คันรถลูกค้าไม่ไม่แม่จังบ่ถือรถเขาอันตรายต้องสอนจังสี่แหละครับเข้มข้นหลักสูตรเข้มข้นอ่านี่แหละ
ไม่ได้เออ เราไม่มีตู้น้ำมันเครื่องเราต้องเอาที่
อ่านี่เด้อนี่เด้ออันนี้เด้อโอเคเด้อ โอเคเนาะ
ไม่ใช่เหรอ
อ่า อ้าวเซ็ตเลยวันนี้ อ่าเซ็ตเสร็จแล้ว
ซับก่อนซับก่อนฝั่งนี้ซับก่อน
อ่าอ้าวพัฒนาขึ้นดีมากดีมากดีมากเออประยุกต์เอาประยุกต์เอากระจกรถแต่ละคันมันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันตรงนี้
ถ้าเป็นรถเฮียกระจกมันบานใหญ่มันจะถูง่ายหน่อยแต่บางคันกระจกบานเล็กอย่างเช่นรถรถรุ่นใหม่ๆรถเก๋งเนี่ยมันจะต้อง
รถเก๋งเล็กๆเนี่ย เล็กนิดเดียว
ถ้าเป็นปิกอัพสูงเราอาจจะต้องต้องใช้เก้าอี้แต่ต้องระวังไม่ให้เก้าอี้ไปโดนรถลูกค้านะลูก
แล้ว ระวังว่าเราจะเก้าอี้ยังไงนะอย่าคว่ำอย่าอย่าคว่ำนะ
เก้าอี้จะไปหงายโดนรถลูกค้าไม่ได้เลย เสียสีเลยได้งานนี่โอ้ยงานนี่งานเข่า
ถ้ายืนกระจกรถก็ต้องดีๆอ่ะ
เดี๋ยวจะเหมือนสายันสัญญาตอนที่อยู่ในหนังเรื่องสายันไปฝึกร้องเพลงใหม่ๆใช่ไหม เขาให้เช็ดกระจกรถเอาจระบีไปเช็ดดำเหมือนเปิดคันเลยแบบนี้ อ้าวโอเคอ้าวดีมากน้องฟุกอ้าวโอเคผ่านอ้าวโอเคใช้ได้ ทั้งสี่เด้อพวกเราเด้ออ่าต่อไปเดี๋ยวจะให้ฟุกเป็นเจ้าของรถบ้างแล้วก็จ๋าไปเป็นผู้เช็ดกระจกอ้าว เอาเอาเอาไปบรรฝนลงก่อนครับไปบรรฝนลงก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่เสร็จ
เอาเอาคนละขางลงให้เร็วกันเอา อ้าว
จริงอ่ะเอาฝั่งนี้ก่อนนะ
อ่า
ฝั่งนี้อันสุดท้าย
อ้าวโอเค
ถ้าเอาฝั่งสุดท้ายเราไม่
อ้าว
อ่ะนี่ต้อง
โอเคนะครับอ้าวจ๋าส่งทิปหน่อยสิอ่าอ่าทิปให้อ้าวโอเคอาวเปลี่ยนการเอาทีนี้ฟุกไปเป็นเจ้าของรถบ้าง
เปลี่ยนกัน้ ปวดท้องเลยแล้ววันนี้
<laughs> อ้าวอ้าวอย่าพาปวดท้องน้ำจ๋าใจเย็น
ขออนุญาตเช็ดกระจกก่อน
อ้าวขออนุญาตก่อนค่ะ อ้าวโอเค อ้าวได้เลยอ้าว เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวไปเบิ่งในเฟซเฮียตีได้ไปเบิ่งใน YouTube ได้เราบันทึกวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยว โอเค อ้าว บอยลองแก้ตัวอีกรอบไหมเอาแก้ตัวอีกรอบไหม ไม่เอาแล้วเหรอโอ้ยครูบาเอาอีกจังรอบนึงมันสนุก ขากๆเลยคือตีละครั้งกันละไป คือเขาไปอยู่ไปอยู่อารามใหม่เขาก็ต้องหูจะขอละครั้งก็มองไหนมันวะหูจักฐานจะมองไหนมันต้องหูเลยเออ เออโอเคไหมเดี๋ยวเบิ้งจ๋าเห็นบ่เนี่ยเฮ็ดจังสี่เด้อเดี๋ยวบอยลองอีกรอบนึงเอา เนี่ยบานุเฮ็ดไทยอยู่ใจแข็งๆไว้เฮ็ดได้อยู่แล้ว โอ้ยกะล่า ลงอุโบสถยังเฮ็ดได้เนาะ อ่าว่ายากว่ายาก อ้าวดีมากดิเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหม เอ๊ลักษณะนี่เด้อบอยเด้อโอเคบอนี่ยังจ๋าเฮ็ดดิโอเคถูกต้องเลยนี่ นี่ลักษณะนี่นะ โอเค อ่าโอเคเนาะ อย่าลืมเด้อฟังคนโดยสารก่อนไหน ยินบ่เอออย่าไปสูฟังคนขับก่อนไหนฟังคนขับก่อนเขาสิให้เอาบางเทื่อเขาเบิ่งไอ้หน้า หน้าจอหน้าปั๊มเฮาเบิ่งว่ามีร้านกาแฟร้านหยังเขาสิหาหม่องหาแนวไปเนี่ยเขาสิแนวบ่เห็นอ่านี่นะครับ
โอเค
โอเคโอเคโอเคเอาเอาชัวร์เอาชัวร์
ใส่งานอะไรหัวเซ่บนนั้น
อ่า อ่าดีมากดีมาก เดี๋ยวบอยลองอีกรอบนึงได้ละเดี๋ยวจะให้ทางพวกมานพมาลองดูบ้างกับพวกน้องๆของเรา เดี๋ยวกาบายเฮียก็จะฝึกให้เหมือนกันเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ทิปหมดในช่วงนี้ รับรองว่าเดี๋ยวเขาจัดแลนอยู่ผู้บะเขือเนี่ยคนมาหลายแท้ๆเฮียว่ารับประกันได้ อืมอ้าวโอเค แจ๋วเลยน้องจ๋าใช้ได้เลยเยี่ยมมากลูก ดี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 อ้าวโอเคไหม อ้าวแจ๋วเลย อ้าวทีนี้ก็วางไปปัดน้ำฝนลงแล้วก็อ่าเอาไปลงทีละข้างนะคะโอเค โอเคจ้ะ อ้าวรับทิปจากฟลุกหน่อยสิเท่าแก่ฟลุกอ่าโอเคอ้าวอ้าวบอยบอยไปบอยไปบ้างอีกรอบนึงอ้าวให้ให้จ๋าเป็นเจ้าของรถอ้าวอีกรอบนึงครับเอาเลยครับ อ้าวดีมากครับผมนั่นแหละครับเยี่ยมไม่ยากไม่ยากเออเอาขึ้นเลยน้องบอย ไม่ยากดอกทุกอย่างในโลกนี้ถ้าเราหัดมันไม่มีอะไรยากหรอกเราหัด หัดให้เป็นกิจวัตรยิ่งเราทำบ่อยๆมีโอกาสได้ทิปสูงคันหนึ่งน้องจ๋าคิดดูอาจจะได้สิบบาทยี่สิบบาทถ้าสักสิบคันร้อยคันล่ะจะได้ขนาดไหนเป็นการเพิ่มรายได้พวกเราอีกทางหนึ่ง โอเคอ้าว ฟังคนฟังผู้โดยสารก่อน อ้าวนั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละแจ๋ว โอเค เออดีขึ้นดีขึ้น ถูดังถูถูเพิ่มเพิ่มน้ำหนักแข้งหน่อยจังหน่อยบอยเออนั่นแหละดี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  อ้าวเอาโอเคเอาเอาได้ได้เอา ขุดเลยขุดตรงๆเลยเออเอื้อมแขนตรงๆเลยบนตรงย่านเออดีมาก โอเคดีมากน้องโอ้แจ๋วขึ้นแจ๋วขึ้นหลายดีดีดี โอเค แจ๋ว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  โอเค โอเค ดีมากดีมากเออได้แล้วเนาะเข้าท่าแล้วเข้าแก๊ปแล้วดีมากดีมากเออดีอะไรจะเก็บขอบเอาเก็บขอบเอาผ่าเก็บก็ได้ลูกเอาผ่าเก็บก็ได้เออนั่นละ เยี่ยมมากโอเคแจ๋วเลยอ้าวฟังคนฟังผู้โดยฟังคนขับน้ำเนี้ย คือกันครับ ถูเพิ่มน้ำหนักนิดจังหน่อยเออกลางๆเลยก็ได้ถูถูถูซ้ำไปกลางๆเลยก็ได้เออซ้ำมือเขาเอื้อมถึงเลยนั่นแหละ ดีมาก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  โอเค เอาเนาะอ้าวโอเคโอเค อ้าว ปาดเลยจากเครื่องลงรางคือเก่าเออ ดี อ่าเซตผ่าได้จังหน่อยแถวที่สองเซตผ่าซับผ่าได้จังหน่อยอ้าว อ้าวต่อเลยต่อเลยต่อเลยอ้าวดีมากดีมาก อีกหน่อยครับอ้าวดีมากเลยดีมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ้าวดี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  โอเค อ้าวใช้ได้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 โอเคเนาะอันนี้นะหลักการอ่าอีกนิดนึงนิดนึงเอาให้เกลี้ยงให้เกลี้ยงให้หมดเออจังเก็บขอบเอาเออใส่มือตรงๆเลยลูกมือตรงๆเลยเออมือตรงๆมือตรงๆปาดตรงๆแห้งๆตรงๆเลยเออบางไหนมันยังไม่ยศอยู่ห้องกับปาดแห้งๆเลยนั่นแหละอ้าวซับผ่าในจังหน่อยเห็นเนาะเวลาเวลาสลัดไปอย่าลืมอย่าสลัดถึงลูกค้าเด้อ <laughs> ลูกค้ายืนอยู่ข้างหลังเลยสลัดถึงเกือบถึงส่งเข้ามาได้นะโอเคอ้าวละโอเคโอเคครับอ้าวเยี่ยมมากเยี่ยมมากทุกคนอ้าวทีนี้ก็เอาไปปัดน้ำฝนลงอ่าทีละฟังครับนั่นแหละครับดีมากโอเคเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากอ้าวโอเคครับอ้าวขอบคุณครับอ้าวรับทิปรับทิปสมมติว่าเขาเดทิปให้อ้าวรับเงินอ้าวเออดีมากดีมากจังสี่เด้อทุกคนโอเคเนาะไม่ยากเนาะน้องจ๋าน้องบอยแล้วก็น้องฟุกได้เนาะทุกคนที่นี่เดี๋ยวเฮียให้จะรบกวนให้ไปเปลี่ยนพี่ๆมาเดี๋ยวให้อามานพกันแล้วกันว่ามานพบ้างไหมเอ่ยอาจ๋าจ๋าอยู่ด้านหน้ากันแล้วกันจ๋าไปเติมน้ำมันต่อเลยก็ได้ให้มานพมานพมานพนพมาเอาเลยเพื่ออาชีพของเรา <laughs> เอามามาไม่ยากไม่ยากทำได้อยู่แล้วเออได้นะบอยเนาะโอเคครับอ่าน้องบอยทำงานต่อเลยจ้ะปกติเลยมานพก็เอาเลยตามตามหลักการนะก็คือเดี๋ยวเฮียจะรอให้เพื่อนรอกันสู้สู้มาเป็นเจ้าของรถให้หน่อยลูก <laughs> เออเออเอาฟังเอาฟังฟังผู้โดยสารก่อนลูกเออดีละดีละดีละมานพดีอ้าวอ้าวระวังเด้ออาสู่เป็นเป็นเจ้าของรถก่อนสู่อ่าขออนุญาตเช็คกระจกก่อนครับเอาเลยเอาเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
ฟังนานแล้วเนอะ
เอาเด้อเอาเด้อสู่สู่ไปยืนตรงกระจกรถเฮียเออเป็นเจ้าของรถเจ้าของรถอ่ะ
ขออนุญาต
อ่าขออนุญาตเช็คกระจกก่อนอ้าวดีมากครับโอเคครับเอาเลยครับเอาเด้อทุกคน
เต็มแล้วก็สลัดนะสลัดค่ะสลัดกับจาน
ตลาดต้องระวังระวังลูกค้าเด้อมานพเด้อ <laughs> โอเค
ฝั่งโน้น
เอาฝั่งรถก่อนฝั่งฝั่งผู้โดยสารก่อนลูกเออเราค่อยมารับทิปฝั่งฝั่งคนขับเออ
เออเดี๋ยวฝั่งโน้น อ้าว
เอาเลยโอ้ยไม่ยากเลยสำหรับมานพง่ายแค่อย่างนี้โอ้สบายเดี๋ยวเฮียมีเครื่องดื่มสูตรใหม่แล้วชาดำเย็นเขาทำได้มานพเดี๋ยวซื้อเลี้ยงทุกคนอร่อย
บอกสูตรเนี่ย
สูตรเฮียตี
บอกว่าแป๊บเดียวลืมละ
ไม่
ถ้ามันนก
เออดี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 เยี่ยมมากโอเคแจ๋วเลยสุ ดีอย่างนั้นแหละโอเค เยี่ยม อันนี้เราไม่ใช้สลิงไม่ใช้ตัวแสดงแทนใช้รถผู้จัดการแทนเลยในการสาธิตนะครับ โอเค
ของแท้อันนี้
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกลุ่มกันทะลักสิว่าปั๊มบางจากเซ็ตกระจกบ่เป็นในบ้านนี้บ่ได้เลย จะใกล้เขา โอเคอ้าว ต้องผ่านการเช็ดรถผู้จัดการก่อนนะครับถึงจะไปถึงรถลูกค้าได้ไม่มีปัญหาครับอ้าว
ต้องยิงต้องเร็วกว่านี้นะ
อ่า
กระจกมันจะแห้ง
ได้เลยลูกอ่านั่นแหละ ของของสุมีตัวจริงอีกคนนึงมีจอร์ดอีกคนนึงมาเออจอร์ดอีกคนนึงก็ครบแล้วเพราะว่าน้องผาเขาจะนี่แหละเออเอาเอาจอร์ดอีกคนนึงก็พอ
เดียว กลับบ้าน
โอเคนะอ่าอย่างนี้ก็ได้ครับเยี่ยม
ยังไงก็ได้
นี่ อ่าตามที่เราถนัดเลยครับเอาเลย
ยังไงก็ได้แต่เราหมด
ใครจะเราถนัดใช่ให้มันเกลี้ยงดีที่สุดมานพเยี่ยมเลย อ้าว อย่างนี้ยี่สิบบาทไม่มีพลาดรับรอง คันละยี่สิบบาทเราคิดดูที่ว่าจะขนาดไหน
โอ้ที่กรุงเทพเนาะ เดือนหนึ่ง
เผลอๆมากกว่าค่าแรงต่อวันนะเราไป
สามสี่พันเนาะ เอาจริง อยู่กรุงเทพ
ไม่สามร้อยสี่สิบเจ็ดบวกบวกอีกสักร้อยหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะน้องเป้ยสบายสบาย
เงินเดือนก็แพงนะ
เออแมนแมนแมน
ใช่ ใช่
อ้าวทีนี้มานพจะเลยเอาเอาเอาไปรถฝนลงก่อนลูกเดี๋ยวให้จอร์ดมาจะเลยเอาฟังคุณลงก่อนเออค่อยๆลงเออ
ไปฝั่งนี้แล้วก็เดินมา
โอเคก็เดินมารับทิปหน่อยเรียบร้อยแล้วครับอ้าวสู่ยื่นทิปให้น้องเลยทีละ เอาเอาจอร์ดมาหน่อยจอร์ดจอร์ดเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนจอร์ดมาหน่อยเอา
เนี่ยเนี่ยจอบเก็บ
อ่าจอร์ดจอร์ดอ่าจอร์ดแต่ลูกค้าอยู่โอเค
ไม่ของใคร
โอเคงั้นเดี๋ยวพักการถ่ายทำให้ก่อนนะสุดนะสักสิบเก้านาทีแรกอ้าวเดี๋ยวเราลง YouTube ให้น้องๆมีกำลังใจกันเลย ทดสอบจริง ทำจริงครับที่บางจากเทพมหาชัยของเรานะครับตอนนี้ลูกค้ากำลังมาใช้บริการเยอะเราก็เอารถผู้จัดการมาโซโล่ก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับคลิปนี้ครับ